เฮ้ย แล้วเด็กหายไปไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย อีเด็กนี่นี่เฮ้ยหยุด อีเด็กบ้าหยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย หยุดนะอีเด็กบ้า โอ๊ยเหนื่อยชิบหายเลยเว้ยเมื่อไหร่จะหยุดสักทีฮะอีเด็กบ้าเฮ้ย หยุด หยุดหยุด
โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย พี่พี่ช่วยหนูด้วย โอ๊ยเจ็บ พี่พี่ช่วยหนูด้วย โอ๊ย
แกเองไม่ใช่เหรอเป็นคนวิ่งให้รถไปชนเองอะ ฉันไปก่อนก็แล้วกัน
พี่ โอ๊ย
เฮ้ยวันนี้ได้ข้าวมาเยอะเลยเว้ย สงสัยจะมือขึ้นไว้เรา เฮ้ย ใครไปนั่งทำอะไรตรงนั้นวะน่ะ เฮ้ยนี่มันเด็กนี่หว่า เอ้าหนู นี่มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย
พี่พี่ช่วยหนูด้วย หนูเจ็บแขนมากเลย
เฮ้ยแล้วนี่หนูไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะ
หนูหนูโดนรถเฉี่ยวอ่ะ หนูเจ็บแขนมากเลยอะพี่ช่วยหนูหน่อยได้ไหม
ไหนดูสิ อ๋อมันถลอก ถลอกนิดหน่อยเอง ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หายนะลูก มาเดี๋ยวพี่เป่าให้ โอมเพียง เป็นไงหายเลยไหม แล้วนี่หนูตอบพี่มาได้หรือยังเนี่ยหนูมาทำอะไรตรงนี้แล้วพ่อแม่หนูหายไปไหน
พ่อแม่หนูอ่ะไม่อยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าพี่หนูไปหาหมอในเมืองอะแล้วพี่เขาก็ฝากกระเป๋าให้หนูดูแลใบหนึ่ง แต่ตอนเนี้ยมันหายไปแล้วอะค่ะ แล้วในนั้นอะมันก็มีของมีค่าเต็มเลยอะค่ะ
ทอฝันน้องสาวพี่ ฟังพี่นะ นี่เป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะพี่บิว
เย็นนี้พี่จะไม่อยู่แล้วนะ ทอฝันต้องดูแลตัวเองดีๆนะ
หมายความว่ายังไงอะคะ พี่บิวจะไปไหนเหรอคะ หนูไปด้วยได้ไหมอะ
ไม่ได้ ทอฝันต้องอยู่เฝ้าบ้านให้พี่นะ พี่จะเข้าไปในเมือง พี่จะไปหาหมออะ
ไปหาหมอแล้วคะแล้วหนูไปด้วยไม่ได้เหรอคะหนูจะได้ไปดูแลพี่บิวไง
ไม่ได้จ้ะทอฝัน พี่ไม่รู้ว่าพี่จะต้องอยู่อีกนานเท่าไหร่อ่ะ ช่วงนี้อาการพี่แย่ลง ทอฝันก็เห็น หมออาจจะให้พี่อยู่โรงพยาบาลยาวเลยก็ได้ ไม่เอาไม่เศร้าสิ เศร้าเราไม่น่ารักเลยรู้ไหม เอางี้ เดี๋ยวพี่เอาของมาฝาก โอเคไหม
แต่พี่จะต้องสัญญากับหนูนะว่าพี่จะไม่ทิ้งหนูอ่ะ
โอเค พี่สัญญาจ้ะ เดี๋ยวก้อยกัน แต่ก่อนพี่จะไปอ่ะ พี่มีของให้ทอฝันด้วยนะ
เงาเหรอคะ หนูไม่เห็นจะอยากได้เลยอะ
เงินเนี่ย ทอฝันเก็บไว้ซื้อของที่จำเป็นนะ แต่ในนั้นมันไม่ได้มีแค่เงินอย่างเดียวนะ ทอฝันลองเปิดดูสิ รูปเนี้ย ทอฝันเก็บเอาไว้ดูเวลาคิดถึงพี่นะ
ค่ะ
ทอฝัน ทอฝันต้องดูแลตัวเองดีๆนะ ช่วงนี้โจรมันเยอะอะ ถ้ามีอะไรแปลกๆ ทอฝันโทรแจ้งตำรวจเลยนะ พี่ไปแล้วนะ
ค่ะพี่บิวพี่บิวต้องรีบกลับมานะคะ รีบกลับมานะคะพี่บิว
โหอีนางเด็กนั่นมีแบงค์พันเป็นปึกเลยว่ะ รับรองแกไม่ได้ใช้ตังค์นี้แน่ เสร็จฉันหมดแน่ๆ
รีบกลับมานะคะพี่บิว เฮ้ยปล่อยนะนี่มันของหนูนะปล่อย
เอามาอีเด็กบ้าเอามา
พี่นั่นแหละต้องปล่อยอ่ะนี่มันของหนูนะไม่งั้นหนูจะแจ้งตำรวจจับพี่นะ
แกจะแจ้งตำรวจจับฉันได้ไงฮะแกยังไม่รู้เลยว่าฉันเป็นใครตำรวจอ่ะก็ตามจับฉันไม่เจอหรอกเอามา
ปล่อยนะ
บอกให้เอามา
ทำไมถึงจะไม่รู้
เฮ้ยนางเด็กบ้าทำอะไรของแกเนี่ย
ตอนนี้หนูเห็นหน้าพี่แล้วอ่ะพี่โดนจับแน่
ดีไหนๆแกก็เห็นหน้าฉันแล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกก็ไปกับฉันเลยก็แล้วกันฉันไม่ปล่อยแกไว้หรอกไป
เฮ้ยพี่จะพาหนูไปไหน
ไป
อ่ะ
ไปบอกให้ไป
พี่จะพาหนูไปไหนอ่ะ
แล้วมันหายไปไหนอะ ใครเอาของหนูไป
อืม มีพี่สาวคนนึงเขาขโมยของหนูไปอะค่ะพี่สาวคนนั้น เขาวิ่งไปทางนู้นอะค่ะ ทำไงดีอะคะทำยังไงดีอะ
โหยไม่เป็นไรนะลูก ใครว่ามันช่างกล้าขโมยของเด็กไปอะชั่วจริงๆเลย ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่จะช่วยตามหากระเป๋าให้หนูเอง ฮัลโหลครับคุณตำรวจเอ่อมีโจรขโมยกระเป๋าเด็กไปอะครับอยู่ตรงทุ่งนาครับ ตรงบ้านในตั้มลูกเสียใหญ่อะครับ ใช่ครับพี่ เอามาด่วนเลยนะพี่ โอเคขอบคุณมากครับ ครับครับ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวคุณตำรวจเนี่ยเขาจะช่วยหากระเป๋าให้เองไม่ต้องห่วงนะ
โอ๊ย ทำไมไม่มีรถแท็กซี่ผ่านมาสักคันเลยวะเนี่ยฉันจะไม่ไหวแล้วนะเว้ย โอ๊ย ทำไมชีวิตต้องมาลำบากแบบนี้ด้วยวะเนี่ย โอ๊ย อุ๊ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเปิดดูเงินให้ชื่นใจหน่อยดีกว่าจะได้มีแรงเดินต่อ เฮ้ย มีแบงค์พันแค่ปึกเดียวเองวะเนี่ย ไหนดูสิมีแบงค์พันกี่ใบวะ ฮะใบเดียว ที่เหลือแบงค์ยี่สิบ แล้ว ลูกไอ้พวกบ้านี่มันเอามาไว้ในนี้ทำไมวะเนี่ยไม่เห็นมีค่าอะไรเลย เฮ้ย ไอ้พวกนั้นมันหลอกเราเหรอวะเนี่ยอีเด็กบ้าเงินแค่เนี้ยจะห่วงอะไรนักหนาวะ เฮ้ย นี่ อีเด็กบ้านั่นมันหลอกฉันเหรอ เงินแค่นี้มันจะห่วงอะไรนักหนาวะคอยดูนะฉันจะกลับไปเล่นงานแกอีเด็กบ้า เฮ้ย เฮ้ย ใครวะเฮ้ยตำรวจเฮ้ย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 ปล่อยนะเว้ยปล่อยปล่อยฉันดิวะ
ปล่อยก็บ้าสิครับ หลักฐานว่าคุณขโมยกระเป๋าชัดขนาดเนี้ยแม้แต่เด็กเนี่ยคุณยังกล้าขโมยของแบบเนี้ยผมก็ปล่อยคนชั่วอย่างคุณไปไม่ได้หรอกครับ
โอ๊ยทำไมล่ะแล้วฉันผิดตรงไหนอะฉันก็จำเป็นต้องใช้เงินเหมือนกันปะที่จริงแล้วอะฉันก็เป็นคนดีคนหนึ่งอะปล่อยปล่อย
คนดีที่ไหนเขาทำแบบนี้กันล่ะครับ คนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนกับคุณนั่นแหละ
เฮ้ย
แต่เขาก็มีศีลธรรมมากพอที่จะไม่ทำแบบนั้นไปสำนึกต่อในคุกเถอะครับ
โอ๊ยไม่ไปปล่อย
ไป
ปล่อยดิวะเฮ้ย
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเครียดเชื่อพี่ตำรวจแถวนี้นี่เขาเก่งจะตายเดี๋ยวเขาก็หากระเป๋ามาคืนได้เอง
แล้วถ้าไม่ได้คืนล่ะคะมันมีค่ากับหนูมากเลยนะ
ในกระเป๋านี่คือเงินเหรอถ้างั้นเดี๋ยวพี่ออกให้เอาไหมล่ะพ่อพี่รวยนะเดี๋ยวพี่ไปจิกพ่อมาให้ก็ได้เอาไหม
หนูไม่ได้ต้องการเงินหรอกค่ะแต่ว่า ในนั้นน่ะ มันมีรูปถ่ายของพี่สาวหนูอยู่อะค่ะ แล้วมันก็มีค่ากับหนูมากเลย แล้วตอนเนี้ย หนูก็คิดถึงพี่ของหนูมากเลยค่ะ
ไหนดูสิใครอยากได้กระเป๋าคืนเอ่ย
หนูค่ะ
เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องเครียดคุณตำรวจที่นี่เขาเก่งจะตาย
หนูขอบคุณพี่ตำรวจมากๆเลยนะคะที่ช่วยเอากระเป๋ามาคืนให้หนูอ่ะเพราะว่าของชิ้นเนี้ยมันมีค่ากับหนูมากๆเลยค่ะ
อ่า ไหนดูสิ เฮ้ย พี่สาวทอฝันนี่สวยนะเนี่ยหืม
หนูเองอ่ะก็เก่งมากนะที่กล้าหาญขนาดนี้อ่ะแต่คราวหน้าคราวหลังอ่ะก็ระวังระวังหน่อยแล้วกันนะเผื่อโจรอ่ะมันจะมีอาวุธส่วนยายโจรใจซามนั่นอ่ะฉันจับเข้าคุกไปแล้วล่ะไม่ต้องห่วงถ้าหนูมีเรื่องอะไรเนี่ยหนูก็แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้ตลอดเวลาเลยนะ
ค่ะ แต่ ว่าคงไม่มีคราวหลังแล้วล่ะค่ะเพราะว่าหนูเนี่ยจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุดเลยนะคะแล้วหนูก็ขอบคุณทั้งพี่ชาวนาแล้วก็ขอบคุณทั้งพี่ตำรวจมากๆเลยนะคะ